สอบวุฒิปริญญาตรีผมจบนิติแล้วไงผมก็เอาวุฒินิติมาสอบปลัด สี่สาม อีกก็ได้อีก
อ่า
แล้วก็ไปสอบตำรวจอีกนบลบรุ่นแปดก็ได้อีกสอบที่กำลังพลก็ได้อีกสอบติดทั้งสี่แห่งเลย
เคล็ดลับคือการทุ่มเทในการอ่าน
อ่านหนังสือ
อย่างหฤโหด
สมองคนเราคุณดูกับผมเท่ากัน
ไม่ต่างกันเยอะหรอกอยู่ที่ใครทุ่มเทกว่ากัน
ไม่ต่างกันไม่มีใครต่างกันเลยแต่หนึ่งต้องสมาธิก่อน
อ่า ถ้าความขี้เกียจเกิดขึ้นความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นทำไงให้มันยังเป็นรูทีนทำอย่างนั้นได้อีก
ผมจะอย่างนี้ครับจะตื่นเต้นกับปากกา ปากกาผมต้องมีปากกาก่อน
เอาปากกา
คืออ้าปากกาเนี่ยนะผมจะต้องชื่นชมกับปากกาเหลือเกินเลยสมัยก่อนบิ๊ก
อ่าอ่าบิ๊กด้ามเหลือง
โอ้ยบิ๊กกูจะเขียนมึงให้หมดเลยนะเราก็เอาหนังสือมาแล้วก็นั่งผมไม่กลัวหนังสือเลอะนี่กากบาทนี่นั่นมา
อ๋อจดไปเลย
จดครับมาทั้งจดทั้งขีดทั้งอะไรทั้งมโนดย่อแล้วมันง่วงนอนทุกคนอ่านหนังสือจะง่วงนอน
ขีดไปเลย อ่า ใช่อ่าท่านทำไง
พอง่วงก็น้ำตักลาดหัวแม่นเลยฟื้นเข้าไปตาแจ้งก็มาอ่านต่ออ่าเริ่มเริ่มใหม่
เอาเริ่มใหม่ มันส่งผลถึงวิธีการแบบเดียวกับการไปซุ่ม จัดการกับเป้าหมายที่เป็นคนร้ายเห็นบอกว่ามันต้องไปอดหลับอดนอนอดกินอด
คือ ไม่มันมันมัน
อย่างนั้นเลยไหม
เราชอบ ผมจะไปดักเฝ้าไอ้คนเนี้ยผมไปดักห้าวันเจ็ดวันมันเหมือนพรานนั่งห้าง
แต่มันห้าวันเจ็ดวันนะพี่
โอ้สบาย
เหรอ
เรานอนกับดินก็ได้อยู่แล้วกินก็ข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งไม่มีอะไรก็ขนมปังใส่นมกินก็คุณลองไปแอบดูใครดิ
อ่า
ไม่แล้วมันจะให้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อมันมันมีมันมีความตื่นเต้นด้วยแล้วมันมีว่ามันจะมาไม่มามันจะ
มีก็ มันมีความตื่นเต้น อ่า หนึ่งเนี่ยเราจะฟันปากไม่ได้ใช้มีดฟันก็ไม่ได้นะเดี๋ยวนกไอ้ปากหมาก็แต่แต่แวบมันร้องใช้ที่หนีบที่หนีบกิ่งไม้ตัดกึบกึบกึบแล้วเราก็ซุ่ม
อ่าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อ่า อ๋อให้มันแหวกเป็นช่องอะไร
ใช่ไม้มันจะได้ไม่กระเทือนนกมันจะได้ไม่หนีไอ้นกปากหมานี่ไม่ได้เดี๋ยวโจรมันรู้
ฟันทิ้งไม่ได้อ่า อ่า
แล้วก็จะใช้กล้องส่องดูอยู่กี่คนวะ กลางคืนมันจะนอนเวลาเท่าไหร่ตื่นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ก็คือหลักการเดียวกันเลยคล้ายๆกับตอนเรานั่งอ่านหนังสือ
เหมือนกัน เหมือนกัน
แปลว่าความอดทนมาอันดับที่หนึ่ง
ครับ ขั้นบันไดที่สี่
โอเคเอาเรื่องเรียนก็ไปหมดแล้วนะนิติศาสตร์ได้นะเป็นนายร้อยนะปริญญาโทได้นานไหมครับหลังจากได้ปริญญาตรี
ครับ ครับ ปริญญาโทก็พอจบปริญญาตรีก็ไปสอบต่อปริญญาโทที่มหิดลเลย
อ่า
อาชญาวิทยาเขาเอา
อาจจะอ๋อก็เกี่ยวกับเรื่องงานเรา
ห้าคนหกคนใช่
อ่า
เราก็ไปสอบเลย
ก็สำเร็จได้เรียนเรียนจบ
ติดครับจบครับจบ
อ่า ทีนี้ไอ้การจะมาเป็นมือมือจัดการมือมือปราบอ่ะ
ครับ
มันต้องเริ่มจากอะไรยังไงครับ
ตอนนี้เรามีอำนาจตามกฎหมายแล้วนะ
อ่าที่ที่อยากจะ
ถ้าใครมีหมายจับเนี่ยเราก็จะไปตามจับแต่ว่าหนึ่งเราไม่มีลูกน้องเขาไม่ได้ตั้งให้เราเป็นรองสารวัตรสืบสวนเขาให้เราเข้าร้อยเวร
อืม
ก็เลยไปคนเดียว
ถ้าร้อยเวรมีหน้าที่อะไรครับ
ร้อยเวรก็รับแจ้งความสอบไปอะไรไป
อ่าเหมือนทำงานอยู่ในออฟฟิศ
แต่สมัยผมเนี่ยร้อยเวรเนี่ยมันออกไปจับได้เอายุคผมดีกว่านะยุคปัจจุบันมันทำไม่ได้
อ่าอ่า